ไก่ตัน V4 เผ่าไซบอร์กในราคาไม่ถึงร้อยซื้อจากร้าน Kaitun-zone อันนี้เลยทุกคน กล่องสุ่มเผ่า V4 โอกาสได้เผ่าใหม่มากถึง 40% กดซื้อสินค้าเลย ราคา 99 เครดิตเท่านั้น จะได้รหัสมาเลยไม่ต้องรอ ไปรีวิวรหัสไก่ตันกัน ได้เผ่าตื่น V4 เลยนะทุกคน เผ่าไซบอร์กด้วยแปลงร่างเลย มีผลโมจิตื่นดาบคู่โอเด้งด้วยนะ ใครอยากซื้อตามเข้าลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ได้รหัสแน่นอน เอโยวัซัมเบลก็ขอกราบตีนท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม WLK WhiteLight Kung กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปสุ่มรหัสไก่ตันราคาถูกนะครับผม 1 บาท vs 9 บาทนะครับผม ซึ่งในการสุ่มครั้งนี้นะครับผมหวังว่าผมอยากจะได้เผ่าไซบอร์กนะครับผมมาใช้สักหน่อยนะเนาะเราสุ่มรหัสไก่ตันมาเยอะแล้วแต่ครั้งนี้ผมอยากได้รหัสไก่ตันที่เป็นเผ่าไซบอร์กด้วย มาดูกันนะว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะครับผมแต่ก่อนเราจะไปเริ่มดูคลิปนี้กันนะขอสุ่มผลปีศาจก่อนนะครับเพื่อทำให้คลิปนี้มันยาวขึ้นโอเคสวยสวยเลยโอเคมากดสุ่มกันเลยดีกว่า ไปไป โอ้ได้ผลไฟครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าผลไฟนี่ คุณน่าจะมีแล้วใช่ไหม อ้าวยังไม่มีอ่ะ อ้าวยังไม่มีก็สวยสวยสวยแบบสวยเลยโอเคสวย จัดเก็บนะครับผมจัดเก็บเรียบร้อยนะครับ โอเค ซึ่งเว็บไซต์ที่ผมจะไปสุ่มนะครับผมก็คือไก่ตันโซนอีกแล้วนั่นเองก็เราไม่พูดมากเสียเวลานะก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้วันนี้คุณคนนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเราไปเข้าเว็บไซต์เพื่อทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ
เดินทางข้ามเวลา
โอเคครับผมเราเข้ามาในเว็บไซต์ไก่ตันโซนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างเช่นเคยนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับผมคุณสามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมคุณสามารถสมัครด้วยตัวเองหรือว่าล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนผมที่มีรหัสอยู่แล้วขอทำการเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะโอเคครับผมเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณเข้าสู่ระบบมานะครับผมสิ่งแรกที่คุณควรทำเลยก็คือการเติมเครดิตนะครับผมเครดิตก็เหมือนเงินนะครับผมเงินมันก็คือเงินเรานั่นแหละนะครับในการซื้อรหัสต่างๆนะครับก็กดไปที่เติมเงินนะครับผมกดไปที่เติมเครดิต แล้วก็ การเติมนะผมเติมไปอ่างเปานะครับผมคุณสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่เข้าไปที่ wallet นะครับผมถ้าเกิดคุณจะเติมนะก็ผมขอปิดเสียงก่อนนะนี่ เข้าไปที่ wallet นะครับผมก็ เลือกดูนะเลือกดูอันนี้ ส่งของขวัญตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปก็ใส่จำนวนเงินที่คุณต้องการนะครับผมแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น1คนนะแล้วก็ส่งนะแล้วก็ copy code มาวางไว้ตรงนี้เลยซึ่งผมเติมไปแล้วประมาณ150 บาทใช่ครับผมเติมไปแล้วประมาณ150 บาทโคตรโคตรคุ้มเลยว่ะโอเคเดี๋ยวเราไป ทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ กดมาที่สินค้าเนาะแล้วก็ไหนดูซิ สิ่งที่ผมจะสุ่ม การันตีเผ่า V4 อ๋อนี่เหรอ1 บาทแล้วอีก9 บาท9 บาทน่าจะนี้นะใช่9 บาทอันนี้โอเคแต่ดูที่มีอะไรอย่างอื่นไหม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะกดทีละ5แล้วกันไอ้1 บาทเนี่ยน่าจะต้องทีละ5นะโอเคเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม1 บาท let's go ขอเริ่มทีละ5แล้วกัน ไป ครั้งที่1ไปเลย กดยืนยันเพื่อที่จะซื้อนะครับผม อ่ะเกลือ ไอ้บ้าเอ้ยเปิดมาก็เกลือเลยเหรอสวยเปิดมาก็เกลือเลยล่ะแม่ไปครั้งที่2ไป let's go เฮ้ย ไม่เป็นไรครับมันก็แค่1 บาทนะตอนนี้เราเสียไปประมาณ10 บาทแล้วนะครับผมเราเกลือแล้ว10 บาทใช่10 บาทเราเกลือแล้วไอ้บ้าเอ้ย ไป อีกรอบอีกสัก 2-3 รอบไม่เสียหายอะไรหรอก ไปเลย เกลือได้ใจ แต่เราไม่สนใจครับเพราะเราต้องการรหัสนะเราก็กดไปเลยนี่แหละครับ5 รอบ อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเมื่อกี้ครั้งที่3ใช่ครั้งนี้ครั้งที่4นะครับผมครั้งที่4แต่5ก็เยอะอยู่นะก็เยอะอยู่นะโอเคไป กดเลยอ่ะ แม่งเอ้ยเกลือ เอาละครับท่านผู้ชมเราครั้งนี้เราไปแบบตึงๆกันดีกว่านี่แหละครับนี่ครั้งที่5เอาเลยดีกว่า ไปเลยครับผมเรียบร้อย กูได้แล้วเหรอ นี่กูเกลือไปเยอะอยู่นะเนี่ยก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรหัสไก่ตันราคา1 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราไป รีวิวกันดีกว่านะครับผมว่า1 บาทจะเป็นอะไรกันนะครับ
เดินทางเข้าเวลา
โอเคครับผมเรามาอยู่กันในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรหัสไก่ตันในราคา1 บาทนะครับก็เท่าที่ดูสังเกตในรอบตัวนะครับผมมีผ้าคลุมคาตาคุริแล้วก็ดาบเรนโงคุนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่ละอันกันก่อนเลยอย่างที่หนึ่งนะครับผม God Human Mastery เต็มนะครับผม skill ครบเนาะฮาคิล่ะ ฮาคิเป็นแบบฮาคิสีรุ้งเนาะ ส่วนผลปีศาจก็ น่าจะเป็นผล dark ที่ผล dark ตื่นนะครับผม Dimension Slash เนาะ ผล dark ตื่นโอเค กีตาร์บุ๊กนะครับผมไม่มี mastery นะครับแต่ว่าก็มีกีตาร์บุ๊กแค่มีกีตาร์บุ๊กก็ถือว่าเจ๋งแล้วดาบเรนโงคุไม่มี mastery นะครับผม แล้วก็เผ่า awake สีนี่ก็ สีส้มเนี่ยเผ่าอะไรวะสีส้มเนี่ยเผ่าอะไรวะ เฮ้ยเรียกเจ้าทะเลได้ด้วยครับท่านผู้ชมเรียกเจ้าทะเลได้ด้วยโอ้โห นี่1 บาทจริงวะเนี่ยโคตรคุ้มเลยว่ะ ไหนดูดิ item ก็อาวุธก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับผมมียามาด้วยเจ๋งเจ๋งนะก็อาวุธประมาณนี้ มีผลปีศาจติดตัวไหมผลปีศาจติดตัวมีผล gravity อยู่นะครับผมมีผลปีศาจผล portal นะผล spider ก็เป็นเผ่าเติมไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมดูจากลักษณะในราคา1 บาทแล้ว น่าจะเป็นขั้นหนึ่งเลยนะเดี๋ยวไปดูแป๊บเดี๋ยวให้ monster ตีเดี๋ยวผมก็น่าจะมองออกแล้ว ซึ่งก็กดฮาคิสังเกตแป๊บ monster อยู่ไหนหมดวะ อันนั้นคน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 อันนี้ monster โอเค คุณ monster ครับช่วยตีหน่อยครับถ้าเกิดมันเพิ่มเยอะก็แสดงว่าขั้น เวทเอ้ย stack ไง stack นะครับผมเล่นสายปืนด้วยเหรอเล่นสายปืนด้วยเหรอ เล่นสายปืนด้วยเหรอเล่นสายปืน stack เล่นสายปืนด้วยเหรอวะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง อย่างวะเนี่ย มันแบบมันเฟี้ยวมากเลยนะครับผม ถือว่าสุดยอดมากเลยเด็ดก็สำหรับใครนะครับผมอยากได้รหัสแบบนี้นะผมก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมตามมาสุ่มกันได้เลยนะครับผมหรือใต้ description นะครับผมถ้าเกิดหาไม่เจอจริงๆก็เดี๋ยวกูทิ้งไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มราคา9 บาทกันต่อเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับผม1 บาทก็ผ่านไปแล้วต่อมาเรามาสุ่ม9 บาทกันดีกว่านะครับผมนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยมา9 บาทจะเป็นเผ่าอะไรกันนะครับผม แล้วกูจะเสียไปกี่ครั้งนะครับโอเคเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะขอทีละ1 ครั้งก่อนแล้วกันถ้าเกิดไม่ได้แล้วก็จะทีละ9 ครั้งไม่ก็ทีละ10 ครั้งไม่ก็ทีละ5 ครั้งนะครับผมมา1 ครั้งก่อนเพื่อประเดิมปลุกอารมณ์ความเร้าใจไปเลยครับผม อ้าวแม่งเอ้ยที่อย่างนี้แม่งออกไว9 บาทเราได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวไออันนี้กันดีกว่านะครับผมราคา9 บาทเนาะอุ้ยท่านผู้ชมครับ เหมือนว่ารหัส9 บาทนี้จะเป็นเผ่าไซบอกตื่นนะเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โห ว้าวมันเด็ดสุดๆไปเลยว่ะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวจากอย่างแรกกันเลยนะครับผมดูจากลักษณะแล้วนะครับผมก็มีผ้าคลุมคาตากุรีแล้วก็ดาบโอเด้งอ่ะถือว่าเด็ดแล้วแค่นี้ก็ผ่านแล้วเงื่อนไขนะครับผมต่อมา God Human นะครับผม mastery ครบเหมือนเดิมฮาคิสีอะไรขอดูดิ นี่เราตัดสินรหัสด้วยฮาคินะครับผมฮาคิสีรุ้งแสดงว่ารหัสนี้ไม่โคตรโหดโคตรอันตรายใช่ครับสีรุ้ง ต่อมาเป็นผล dark นะครับผมผล dark ก็เป็นผล dark ตื่นนะครับแต่ mastery 130ก็ใช้ได้ทุก skill เนาะ ดีตรงนี้เลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ใช้ได้ทุก skill ต่อมาดาบคู่โอเด้งนะครับผม mastery 376แม่เหลือเศษสวย นะครับผมก็ skill ครบ ถือว่าใช้ได้มากเลย เรามาดูของในตัวกันดีกว่าของในตัวกดไปที่ item ครับผมก็มี มีเยอะเอ้ยมีอันนี้ด้วยกีตาร์บลูกปืนอะไรวะเนี่ยทำไมเหมือนกูไม่เคยเห็นปืนพวกนี้ ในโลกใบนี้มาก่อนน่าจะเป็นปืนที่โคตรเท่สุดๆไปเลยนะผมต่อไป accessory มีผ้าคลุมคาตาคุรีนะครับผมมีหมวกของแอดมิน มีนี่เหรอเฮ้ยอันนี้เท่แต่ว่ามาจากไหนวะเนี่ย แล้วก็ผลที่มีอยู่ในตัวนะครับผมมีผลมังกร มีผลชาโดว์มีผลปีศาจมีผลพระแล้วก็ผลเยอะแยะอีกมากมายเนาะ เยอะจริงนะครับผมต่อมาเงิน55ล้านเลยเหรอ เยอะจังอะ โอเคครับผมต่อไปเงินม่วงมี 86,000 เนาะ ค่าพลังก็เป็นประมาณนี้เล่นสายดาบถือว่าใช้ได้มากเลย Energy Core ก็ประมาณนี้นะครับผม เด็ดเลยเด็ดเด็ดสดๆไปเลยนะครับผม ก็สำหรับใครนะผมเอ้า ฟูมูล อ๋อ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจรหัสแบบนี้นะครับผมก็สามารถไปตามกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมกดที่ลิงก์มาสุ่มกันได้เลยบอกแน่นอนนะครับผมอาจจะเกลือแต่เกลือไม่มาก ไม่รับประกันคอมเมนต์ก็มีเกลือบ้าง นั่นแหละครับผมขนาดเจ้าของกูยังเกลือเลยไอ้บ้าเอ้ย โอเคสำหรับรหัส9บาทก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมคิดว่าในราคา9บาทในนี้นะครับผมน่าจะเป็นการสุ่มว่าคุณจะได้อยู่ขั้นไหนถ้าต่อให้ผมเดานะครับผมน่าจะประมาณขั้น5ไม่ก็ขั้น10นะไม่น่าจะขั้น1หรอกเนาะก็อยากจะแปลงร่างให้ดูแหละแต่แม่งไม่มีตัวช่วยเลยจะให้ไปตี ABC มันก็เสียเวลาเกินเนาะโอเคนะครับผมสำหรับใครนะผมที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เวลาคุณคนนี้ด้วยเลยนะครับคิดว่าจะเป็นไรนะครับผมฝากติดตามชมกันด้วยเลยสำหรับคลิปนี้นะครับผม see you ในเกมนะครับ bye จ้า bye จ้า bye ครับผมไปแล้วนะครับ